สวัสดีค่ะ ดิฉันนางณัฐาวงศ์อ่อนตา ตำแหน่งครู วิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเข็กน้อย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสอง จัดการเรียนการสอนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงประถมศึกษาปีที่สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รายวิชาวิทยาการคำนวณ ขอนำเสนอสภาพบริบทของโรงเรียนบ้านเข็กน้อยค่ะโรงเรียนบ้านเข็กน้อย ตั้งอยู่ที่ตำบลเข็กน้อย อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ มีนักเรียน หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด คน ผู้อำนวยการ หนึ่ง คน รองผู้อำนวยการ สอง คน ครู แปดสิบเอ็ด คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิเศษ หนึ่ง คน ธุรการ หนึ่ง คน พนักงานขับรถ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย สอง คนเนื่องจากเป็นโรงเรียนขยายโอกาสขนาดใหญ่ มีการจัดห้องเรียนระดับชั้นละ สี่ถึงห้า ห้อง ซึ่งนักเรียนในแต่ละห้องเป็นนักเรียนที่คละความสามารถ ซึ่งประกอบไปด้วยเด็กที่เก่งปานกลางและอ่อน และมีนักเรียนหลายชาติพันธุ์ เช่น นักเรียนชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง ปกากยอ พม่า ลาว และคนไทย ซึ่งมีความหลากหลายทางด้านภาษาและวัฒนธรรม ดิฉันจึงได้คิดริเริ่มพัฒนาสื่อและโปรเจกต์ในการจัดทำกิจกรรม เกมกินกล้วยขึ้น เพื่อให้นักเรียนและสังคมสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ การคิดเชิงคำนวณ คือกระบวนการ ปัญหาในหลากหลายลักษณะ เช่น การจัดลำดับเชิงตรรกศาสตร์การวิเคราะห์ข้อมูล และการสร้างสรรค์วิธีแก้ปัญหาไปทีละขั้นตอน หรือเรียกว่าอัลกอริทึม รวมทั้งการย่อปัญหาที่ช่วยรับมือกับสภาพปัญหาที่ซับซ้อนหรือมีลักษณะที่เป็นคำถามปลายเปิดได้ วิธีการเชิงคำนวณมีความจำเป็นในการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆสำหรับคอมพิวเตอร์ แต่ในขณะเดียวกัน วิธีคิดนี้ยังช่วยแก้ปัญหาในวิชาต่างๆได้ด้วย ดังนั้นเองเมื่อมีการบูรณาการวิธีการคิดเชิงคำนวณ ผ่านหลักสูตรในหลากหลายแขนงวิชา นักเรียนจะเห็นความสัมพันธ์ระหว่างแต่ละวิชา รวมทั้งสามารถที่จะนำวิธีคิดที่เป็นประโยชน์ไปใช้ในการแก้ปัญหาชีวิตประจำวันได้ในระยะยาว ผลลัพธ์ในการพัฒนาที่คาดหวัง หนึ่ง นักเรียนร้อยละแปดสิบมีผลการพัฒนาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผ่านเกณฑ์ที่โรงเรียนกำหนดร้อยละเจ็ดสิบ สอง ผู้เรียนร้อยละแปดสิบมีการประเมินทักษะสมรรถนะผ่านเกณฑ์ในระดับดีขึ้นไป สาม ผู้เรียนร้อยละแปดสิบมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ผ่านเกณฑ์ในระดับที่ดีขึ้น
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน เอ๊ะชั้นนี้ชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ อ๋อชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ใช่ไหมคะภาพนี้เนาะการที่เราได้เรียนไปแล้วทบทวนไปแล้วคุณครูสอนโปรแกรมอะไรเด็กๆไปนะ โปรแกรม Scratch ใช่ไหมคะโปรแกรม Scratch เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ทำอะไรได้บ้าง เออสร้างเกมแล้วก็อะไรอีกนะคะ สร้างผลงานอะไรอีกลูก สร้างนิทานได้ไหม อ่าสร้างนิทานก็ได้ใช่ไหมคะเราเคยทำตู้อะไรไปแล้วนะ ตู้ปลาแสนสวยไปแล้วใช่ไหมคะในคาบที่แล้วนะคะปลามันทำไมมันเคลื่อนไหวได้ไหมคะ ได้นะคะปลาเคลื่อนไหวได้เนาะแล้วก็สั่งโปรเจกต์งานอะไรไปหลายๆอย่างนะคะวันนี้เราจะมานะคะทำโปรเจกต์ที่มันยากขึ้น อยากรู้ไหมโปรเจกต์อะไร โปรเจกต์นี้นะคะเป็นโปรเจกต์ของเรานะโปรเจกต์ของเราเนี่ยจะทำให้นักเรียนเนี่ยนะคะมีความคิด ข้ามขั้นจากการที่เราเนี่ยได้เรียนให้มันเคลื่อนไหวแล้วต่างๆทีนี้ว่าตอนแรกอะที่เราเรียนไปอะครั้งแรกปลามันเคลื่อนไหวเองเราบังคับปลาได้ไหมคะ ไม่ได้ใช่ไหมวันนี้ครูเมย์นะคะจะมานะคะสอนวิธีการทำเกมไหนใครอยากเรียนเกมยกมือขึ้น อ่าเก่งมากเอามือลงนะคะเราจะมาสร้างเกมเรียกว่าเกมลิงกินกล้วยนะคะสร้างเกมลิงกินกล้วยกันโดยที่นะคะคุณครูจะแนะนำเกมก่อนโดยที่เกมของเรานะคะจะมี กี่สไปร์นะ มีกี่ตัวละครนะถ้าเป็นเกมลิงกินกล้วยฟังแล้วน่าจะมีกี่ตัวละครนะคะ สองตัวละครมีอะไรกับอะไร อ๋อมีลิงกับมีกล้วยเนาะสองตัวละครนะคะวันนี้นะคะคุณครูจะให้นักเรียนนะคะสร้างเกมลิงกับเกม กับกล้วยให้นะคะให้กล้วยเนี่ย มันเคลื่อนที่ จากทางด้าน ขวาไปซ้ายขวาไปซ้ายโดยการสุ่มทิศทาง ส่วนลิง คุณครูบอกแล้วลิงสามารถที่จะบังคับได้ดีไหมดีไหมบังคับขึ้นลงได้ให้มันกินกล้วยโดยที่ถ้าสมมติว่าลิงนะคะถูกกล้วยเมื่อไหร่ปุ๊บ มันก็จะได้คะแนนก็จะมีสกอร์มีคะแนนขึ้นอยากที่จะทำหรือยังคะ อยากที่จะทำหรือยังคะอยากอยากรับปรบมือหนึ่งครั้งค่ะปรบมือสองครั้ง โอเคเด็กๆรู้จักโปรแกรม Scratch แล้วใช่ไหมเปิดโปรแกรม Scratch เลยค่ะ แต่วันนี้นะคะเราจะใช้โปรแกรม Scratch ที่เป็นภาษา อังกฤษในการทำนะคะโปรแกรม Scratch นะคะเดี๋ยวคุณครูจะเปิดโปรแกรม Scratch แล้วนะ นี่คือหน้าตาของโปรแกรม Scratch ใช่ไหมใช่ไหมคะอ้าวคุณครูนะคะจะบอกก่อนว่าโปรแกรมหน้าตาโปรแกรม Scratch ของเราเนี่ยเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้นักเรียนสักหน่อยเผื่อนักเรียนเนี่ยจะลืมว่าหน้าตาโปรแกรมของเราเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง เนาะนะคะโปรแกรม Scratch หน้าตาเป็นแบบนี้ถูกไหมคะ ถูกมี sprite เป็นตัวอะไรคะลูกขา แมวสีอะไรสีอะไร โอ้นะคะ sprite ก็จะเป็นตัวแมวที่นี่สีส้มตัวนี้ตรงนี้ก็คือ stage stage ก็คือเวทีใช่ไหมคะเวทีสำหรับให้ เอ่อตัวละครหรือ sprite ที่เราเลือกเนี่ย ดันได้เนาะดูได้นะคะจากตรงนี้อันนี้เอาไว้เลือกอะไรเนี่ย เลือกตัวละครใช่ไหมคะเรามีตัวละครตัวละครครูเคยบอกนักเรียนแล้วว่าตัวละครของเราเนี่ยนะคะจะสามารถที่จะหนึ่งเขาสร้างขึ้นมาได้ใช่ไหมสองเราวาดเองได้ใช่ไหมคะแล้วก็สามเราทำไมคะ วาดเองได้แล้วก็เอาออกเอามาจากอินเทอร์เน็ตก็ได้ นะคะอันนี้เปิดกว้างเลยแต่วันนี้คุณครูให้นักเรียน เลือกตัวละครก่อนแต่ก่อนที่จะเลือกแต่ก่อนที่จะเลือกเรามาทำความเอ่อเขาเรียกว่าอะไรทบทวนแกนกันก่อนดีกว่า แกนที่คุณครูจะพูดต่อไปนี้นะคะจะเป็นแกน x แล้วก็แกน y ที่เราจะต้องทบทวนกันข้างบน นะคะแกน y แกน y ก็คือแกนแนวอะไรคะลูกขา แนวอะไรคะแนวตั้งใช่ไหมคะแกน y นะคะให้เรารู้ไว้ว่าแกน y จุดที่สูงที่สุดก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบเราจำแค่นี้พอแกน y แนวตั้งนะสูงสุดก็คือที่อยู่ที่อันดับที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะแนวแนวที่อยู่ข้างล่างสุด y จาก หนึ่งร้อยแปดสิบเป็นบวกแน่นอนข้างล่างต้องเป็นอะไรตรงข้ามกับบวกต้องเป็นอะไร ลบลบร้อยแปดสิบนะคะอ่ะทีนี้แนวแนวตั้งเนี่ย มันก็จะอยู่ที่ลิงเราแหละใช่ไหมลิงเรามันขยับอยู่แนวตั้งใช่ไหมอ่ะเราจะให้มันทำไมสุ่มตำแหน่งใช่ไหมใช่ไหมให้มัน random ใช่ไหมกล้วยใช่ไหมคะไปที่ motion ค่ะจำได้ไหมอ้าวเลือกตรงนี้เป็น up arrow ค่ะนะคะ Represent อ้าว when up arrow ถ้าเรากด up arrow ลิงเราจะทำไม change ไปที่ motion ค่ะ ไปที่ motion ค่ะ นะคะ change down arrow เปลี่ยนจากนะคะ change y by จาก motion นะ change y by จาก motion สิบเป็นเท่าไหร่ เป็นลบสิบอ่ะเด็กๆขาลองกดธงเขียวแล้วลองขยับเขยื้อนลิงดูได้ไหมเนี่ย ได้ไหมลองเล่นได้ไหมคะ
หนูไม่ได้
ได้ไหมได้ไหมขยับได้ไหม up arrow down arrow ได้ไหมใครได้แล้วนะคะ เปลี่ยน เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนให้ลิงของเราอยู่ในชายหาดหรือป่าหรือไปเปลี่ยนพื้นหลังได้เลยนะคะ เล่นที่พื้นหลังก็ได้นะคะ ได้หมดเลย
เนี่ยเดซี่
ทำให้เกมเรามีความน่าสนใจมาก
เนี่ยเดซี่
อ่ะนะคะมาถึงนะคะท้ายคาบของเราแล้วนะคะ เด็กๆ วันนี้เด็กๆสนุกไหมคะ สนุก สนุกเลยวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับโปรแกรม Scratch ทำอะไรเนี่ยวันนี้สร้างอะไรนะคะ สร้างเกมใช่ไหมเกมชื่อเกมอะไรนะคะเออสนุกมากเลยนะคะ วันนี้คุณครูให้เทคนิคในการสร้างเกมลิงกินกล้วย และมันสามารถที่จะปรับประยุกต์นะคะ เอาไปสร้างเกมหลาย ๆ อย่างได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเกมที่ว่าเป็นชนเผ่าของเราใช่ไหมนะคะชนเผ่าของเราโดยการที่เดี๋ยวให้เรานะคะ แต่งชุดเป็นชุดมงใช่ไหมคะพอแต่งชุดเป็นชุดมงแล้ว เราชนเผ่าของเรามีอะไรนะ มีขิง เอาแล้วจังหวัดเพชรบูรณ์ของเรามีอะไรนะคะมะขาม เราอาจจะสร้างเกมเก็บมะขามก็ได้นะคะ เป็นการต่อยอดไปเนาะ วันนี้นะคะนักเรียนก็จะได้ความคิดแบบเป็นระบบแล้วก็เป็นขั้นตอนแล้วว่าในการสร้างเกมเนี่ยเราจะต้องเริ่มสร้างจากอะไรก่อน เลือกตัวละครก่อนใช่ไหมใช่ไหมคะ เลือกตัวละครก่อนแล้วก็เลือกว่าเอ๊ะรู้จักภาษาอังกฤษด้วยใช่ไหมคะ รู้จักภาษาอังกฤษจากนั้นรู้จักคณิตศาสตร์ก็เอามาบูรณาการไม่ว่าจะเป็นแกน x หรือแกน y นะคะ การบวกการลบนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะขอจบนะคะไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะคาบหน้าเราจะมาสร้างเกมกันใหม่ โอเคไหมคะ โอเค อ่ะขอปรบมือหนึ่งครั้งปรบมือสองครั้งปรบมือสามครั้ง ขออีกคำหนึ่งสนุกไหมคะ เรียนอีกไหม พบกันนะคะในชั่วโมงหน้าค่ะอ้าวหัวหน้าห้องบอกค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณครับคุณครู
ค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย การจัดการเรียนการสอนในวิชาวิทยาการคำนวณจะไม่มีทางน่าเบื่ออีกต่อไป เพราะว่านักเรียนสามารถที่จะคิดเชิงคำนวณเป็นวิธีการคิดที่ทำให้เข้าใจกระบวนการในการแก้ปัญหาและสามารถวิเคราะห์ได้อย่างเป็นตรรกะ เป็นกระบวนการและเป็นการสร้างสรรค์ รวมทั้งสามารถนำวิธีการคิดเชิงคำนวณไปปรับใช้ในการแก้ไขปัญหาในสาขาวิชาต่างๆได้อย่างกว้างขวางเป็นประโยชน์ต่อการศึกษาต่อยอดความรู้ต่างๆไปตลอดและสามารถสร้างสรรค์เกมต่างๆขึ้นการสร้างเกมลิงกินกล้วยเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของความคิดความสามารถแล้วก็ความคิดที่สร้างสรรค์สื่อต่างๆได้อย่างเป็นระบบค่ะ ขอบคุณค่ะ